ผมมีมีที่นอนขอขอขอพักอยู่ที่นี่ได้ไหมครับขอนอนนอนก่อนนะครับ
โอ้ยต้อนรับ
ตอนนี้ ครับมานะครับ
ยินดีต้อนรับ
ครับครับครับ
สบายมาก
สบายครับอีสานก็สบายครับครับเขาให้อะไรบ้าง นอนที่นี่ นอนทับก็ได้ อ๋อนี่ไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไปไหนครับ
โอ้ยเป็นยาไข่มดแดง
โอ้ยผมมาด้วยได้ไหมครับ
เออ ไปเอาถือคู่ โอ้ย โอ้ยเห็นนะ
อ่า หมดเยอะ
หมดหมด
ไข่
ไข่ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
เออ
กินเหรอ
เออ อร่อย
อะไรนะ
อ่ะตั้งไว้ตรงนี้
ไหวใช่ไหม
ถอยถอยเออถอย
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวมัน <coughs>
อ่ากัดร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เอ้ย Look at those puppies. Yum.
มาก
กินไข่เหรอ
กินไข่มัน
ครับ
ลองดูสิ
เลือกมาก เอาไปเลือกเอาไปเลือกเอาเฉพาะไข่
นี่เอาตัวนี้ขาวๆนี่
ตัวขาวขาว
เออนั่นนั่นขาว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  นั่นละ เอาเลย ลองเลย กิน
อร่อย
นี่ เอาอีก
ต้องไปปรุงเครื่องก่อน
เอาอีก
Yeah.
เออ
ยำไม่ถึงดอกจำนั้นมันหน่อย
อืมอืม
เอาสอนสดเอาไปจักจะอร่อยดี
อ่ะ Yeah.
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวนิดหน่อย
เปรี้ยวนิดหน่อย
หวานนิดหน่อยด้วย จะไม่แรง
โอ้พอดีพอดี
โอเค
ต้องกินเยอะๆแค่นั้นมันไม่รู้หรอก
ครับ ครับหัวกัดเจ็บ <laughs> แต่ก็กินกินไข่กินกินได้ใช้ได้ คิดว่า ผมกินไม่กินเยอะกิน ถ้ากินอีกประมาณห้าเดี๋ยวอ้วกแต่ก็ใช้ได้ <laughs> ขอขอไปนอนพักได้ไหมผม อ่าตอนนี้
ได้
ง่วงนอนครับ
เออได้
ขอบคุณมากนะครับ
ตามสบายเลยนอนตามสบาย
อ่าครับครับ
ครับ
ตอนนี้ง่วงนอนมาก อ่าเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน ขอกำลังใจให้สาธิตด้วยในรายการเขยสะใภ้ไทยแลนด์ขอบคุณครับ Good night.